จากการฝึกอบรมโครงการ อบรมครูแกนนำเพื่อใช้เครื่องมือในงานวิจัย เรื่องรูปแบบการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะคะที่ได้สนับสนุนทุนนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครท่านชาติชายขันธรรม นะคะแล้วก็ทีมงานวิทยากรนะคะที่มากด้วยความรู้ที่มาให้ความรู้กับคุณครูแกนนำในวันนี้และสุดท้ายที่จะ ต้องขอบคุณอย่างมากเลยก็คือครูแกนนำ ยี่สิบเก้า โรงเรียนนะคะในอำเภอบ้านแพ้วนะคะ ในฐานะของผู้จัดการฝึกอบรมนะคะสำหรับโครงการนี้เนี่ย ดีใจมากนะคะที่ ได้ได้จัด นะคะการฝึกอบรมในครั้งนี้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ สิ่งที่ผลที่จะตามมาก็คือทักษะของชีวิตทักษะชีวิตของเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หกซึ่งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเด็กนะคะ ในมุมของการเป็นครูนะคะเนื่องจากว่าเป็นครูมาหลายปีนะคะสามสิบกว่าปีเนี่ย เราจะพบว่า นักเรียนที่จะมีปัญหาก็คือนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ทีนี้ ในระยะหลังเนี่ยนะคะที่จะเริ่มมีปัญหาก็คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกซึ่งกำลังก้าวเข้าสู่ในระดับมัธยมศึกษา นะคะเพราะฉะนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วทักษะชีวิต จากสี่เรื่อง ที่เรานำมาใช้ในครั้งนี้นะคะก็เป็นสืบเนื่องจากทักษะชีวิตที่ทางสพฐนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยได้ กำหนดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนานะคะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กชั้นศึกษาประถมประถมศึกษาปีที่หกนะคะในการอบรมครั้งนี้ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะเราได้รับความร่วมมือจาก ครูแกนนำทั้ง ยี่สิบเก้า โรงเรียนน้องๆนะคะให้ความตั้งใจในการฝึกอบรมนะคะและเราก็เชื่อค่ะเชื่อว่าสิ่งที่น้องได้รับวันนี้จะถูกถ่ายทอดสู่ตัวเด็กนักเรียนและผลสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ ทักษะที่จะเกิดกับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาที่หกนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะที่ทำให้มีวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรธเนศ ตัญญวงศ์นะครับ เป็นหนึ่งในคณะวิทยากรนะครับที่อยู่ใน ทีมนี้นะครับที่อบรมครูแกนนำนะครับในการใช้เครื่องมือในการวิจัยทักษะชีวิตของเด็กประถมชั้นปีที่หกของโรงเรียนอำเภอบ้านแพ้วทั้ง ยี่สิบเก้า โรงเรียนนะครับในการอบรมในครั้งนี้ทั้งสองวันนะครับคุณครูทั้ง ยี่สิบเก้า โรงเรียนนะครับคุณครูแกนนำนะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับแล้วก็ สามารถผมมีความเชื่อมั่นว่าคุณครูทั้ง ยี่สิบเก้า คนเนี่ยสามารถที่จะนำข้อมูลนะครับถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับที่อยู่ในคู่มือนี้นะครับมีทั้งหมด สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่จะไปทำเป็นภูมิคุ้มกันนะฮะให้กับเด็กนักเรียนชั้นป หก ของเรานะครับผมเชื่อว่าเครื่องมืออันนี้เขาสามารถจะนำไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนของเขาได้และประสบความสำเร็จและอาจจะสามารถขยายผลต่อยอดไปได้อีกครับผม
สวัสดีครับ ผมครูณัฐวุฒิ บุญทศนะครับ มาจากโรงเรียนบ้านคลองตันครับ ก็สำหรับการเข้าอบรมนะครับ ครูแกนนำเพื่อการใช้เครื่องมือวิจัยนะครับสำหรับการพัฒนาทักษะชีวิตของ นักเรียนชั้นป หก นะครับ ก็ ที่เข้าอบรมมาสองวันนะครับ ก็จะมีในหน่วยทั้งสี่หน่วยนะครับ ก็จะเป็นการเสริมสร้างสมรรถภาพนะครับ การ ควบคุมอารมณ์นะครับ การ วิเคราะห์ปัญหานะครับสภาพปัญหานะครับในสังคมนะครับ ก็ สิ่งที่ได้นะครับก็คือหนึ่งก็คือวิธีการนะครับ วิธีการสภาพปัญหาของนักเรียนนะครับ ว่านักเรียนมีปัญหาอะไรแล้วครูควรจะใช้วิธีอะไรใช้เครื่องมืออะไรนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีเครื่องมือหลายอย่างนะครับ ที่คณะวิทยากรนะครับ ที่นำมาให้ครูนะครับได้ฝึกนะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในโรงเรียนนะครับ ซึ่ง ประโยชน์ของกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ เปรียบเสมือนครับปัญหานะครับปัญหาใน ทุกวันนี้นะครับก็คือเปรียบเสมือนโรคโควิด สิบเก้า ของเรานี่นะครับ ก็เช่นตอนนี้เราใส่แมสเพื่อป้องกันใช่ไหมครับ แต่ดีสุดคือต้องมีวัคซีนนะครับ สิ่งที่เราอบรมวันนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนวัคซีนเพื่อให้นักเรียนนะครับ ได้มี ที่ป้องกันนะครับโรคนะครับ เกี่ยวกับสังคมปัญหาต่างๆที่จะตามมานะครับ ถ้ามีวัคซีนดีนักเรียนก็จะปลอดภัยครับ แล้วก็ สิ่งที่รับวันนี้นะครับ ก็จะนำไปปรับปรุงนะครับ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนที่โรงเรียนครับ แล้วก็นำไปเผยแพร่ให้คณะครูต่อไปครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสำหรับการอบรมในวันนี้นะครับ ก็ได้รับความรู้นะครับจากท่านวิทยากรนะครับ ที่จะนำไปพัฒนานักเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านวังจระเข้นะครับ ให้มีทักษะชีวิตในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ต้องขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมแบบนี้นะครับ อยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับหลังจากที่เราได้อบรมในวันนี้ไปนะครับ เราก็จะเอากิจกรรมทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ในจากการอบรมนะครับ ไปใช้ให้กับ นักเรียนนะครับ ซึ่งกิจกรรมแต่ละอย่างนะครับ ที่เราได้เรียนรู้นะครับ ในช่วงเวลาสองวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่สามารถลงสู่ผู้เรียนได้จริง ๆ ครับ แล้วก็ผู้เรียนนะครับที่ได้ ผ่านการทำกิจกรรมนะครับ กับคุณครูนะครับ ที่มาอบรมในการในการเป็นแกนนำในวันนี้นะครับ ก็จะได้มีการพัฒนาการนะครับที่ดีนะครับ เนื่องจากว่านักเรียนชั้นป หก นะครับ จะต้องเติบโตไปนะครับ เป็นนักเรียนชั้นม หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ไปเป็นวัยรุ่นที่มี ประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศต่อไปครับ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาอบรม เรื่องนี้นะคะ วิจัยการทักษะชีวิตของเด็กนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้ รับการอบรมมานะคะ สามารถที่จะนำลงไปสู่เด็กได้นะคะ ให้เด็กสามารถที่จะใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไปนะคะ โดยหลักๆที่เห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กเลย ก็คือการที่เด็กรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองนะคะ สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะช่วยลดปัญหาทางสังคมทางครอบครัวที่ตอนนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ
นะคะเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านคลองหลวงค่ะรู้สึกดีใจนะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มาวันนี้ การอบรมพัฒนาทักษะชีวิตของเด็กเนี่ยเราสามารถนำไปให้เด็กได้ทั้งด้านวิชาการและว่าด้านของนันทนาการให้เขารู้จักการจัดการอารมณ์ควบคุมอารมณ์ที่ดีนะคะ เนื่องจากปัจจุบันนี้สถานการณ์เกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ของเด็กอ่ะมีพบได้ทั่วไป อาการนำความรู้เรื่องนี้ไปให้เด็กค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแทนเด็กๆด้วยที่เด็กๆจะได้รู้จักวิธีการดูแลและควบคุมตัวเองอย่างนี้ค่ะขอบคุณทั้งวิทยากรขอบคุณทั้งสำนักงานเขตที่ให้โอกาส เราได้มาเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพื่อไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในนามของโรงเรียนวัดหนองสองห้องนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณที่ทางทีมวิจัยได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยก็จะนำผลการอบรมไปใช้กับเด็กให้เกิดประโยชน์สูงสุดในโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะนำไปต่อยอดในชั้นอื่นๆเพิ่มขึ้นไปค่ะเด็กนักเรียนวัดหนองสองห้องนะคะ เขาก็จะส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมค่ะ และกิจกรรมแบบนี้นะคะคือเข้าทางเขาเลยเขาจะชอบ activity ชอบกิจกรรมอะไรที่มันสนุกสนาน ซึ่งกิจกรรมนี้คือตอบสนองตอบโจทย์มากที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณทีมวิจัยค่ะ ทีมวิจัยแล้วก็ ทาง คุณครูเพื่อนครูด้วยทุกคนเลยค่ะ ที่มาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็มีขอบคุณทุนจาก สำนักวิจัยเนาะที่ ที่สนับสนุนทุนเพื่อให้เกิดกิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะอ๋อแล้วก็ขอบคุณสพป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครนะคะที่ช่วยสนับสนุน ในการให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณ ดรวิชิต อิ่มอารมณ์นะคะ ในการที่เป็นผู้ริเริ่มโครงการเนาะแล้วก็ทำให้มีโครงการนี้ค่ะ